ห้องนี้อ่ะจะพิเศษนิดนึง คือ งาน TOSTEM อะครับคุณลูกค้า คือสถาปนิกนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูดูได้ครับคือ ตรงเนี้ยเขาออกแบบ TOSTEM เป็นบานเลื่อน สับล็อก สับล็อกนะครับล็อก แล้วก็มีการยก เป็นบานเลื่อนหมดเลยแล้วมี fix หรือตัว top ด้านบนนะครับเปิดล็อก เปิดล็อก เปิดล็อกเปิดล็อก นะครับแล้วก็ เปิดออกไปค่อนข้าง smooth นะครับตัวด้ามจับนะครับของ TOSTEM เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในเรื่องการจับถนัดในเรื่องการรูเดนน้ำการระบายนะครับการติดสององค์ประกอบแบบนี้เนี่ยเราพยายามออกแบบให้ลูกค้าประหยัดที่สุดดังนั้นประหยัดยังไงคือจะเห็นได้ว่า มุ้งนิรภัยนะครับผมจะขออนุญาตคุยควบคู่ไปนะครับมุ้งนิรภัยเนี่ยเราใช้เป็นบานเปิด นะครับอย่าเพิ่งสงสัยนะครับอย่าเพิ่งงงนะครับคือ บานเลื่อนเนี่ยมีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันจะปูดออกมาประมาณหกเซน งาน งานบานเปิดเนี่ยจะปูดอยู่ประมาณสามเซนกว่าและลูกค้าก็ อยากจะได้บานที่มันไม่มีเส้นคาดกลาง เส้นคาดกลาง ของมุ้ง นะครับตรงนี้เหมือนกัน เขาก็เลยจะปิดบานแบบนี้เต็มๆไปเลย แล้วปิดล็อกถ้ามองออกไปเนี่ยจะเห็นว่ามันโฟแล้วใส แล้วกรณีที่เราช่วยลูกค้าประหยัดเนี่ย จะเห็นว่าความสูงของตัว top บนที่เป็นกระจกเนี่ยเราไม่ได้ติดตั้งนะครับไม่ได้ติดตั้งมุ้งนะครับไม่ได้ไม่ติดตั้ง TOSTEM นะครับแต่ยังเป็น TOSTEM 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 และมุ้งนิรภัยที่อยู่ในตำแหน่ง ความปลอดภัยแบบนี้นะครับดังนั้นเงื่อนไขของเอ่อการรับประกันเงื่อนไขของชิ้นงานทั้งสองแบบเนี่ย หัวต่อเท่านั้นนะครับจะตอบโจทย์ลูกค้าได้